ๆนะตามภาษาหนึ่งเราได้พระสองสิ่งที่อยากจะได้อีกอย่างก็คืออะไร มันนี่ ก็ไปกราบหลวงปู่ก็จะมีคนบอกว่าตีเอ้ยตีช่วยป้าหน่อยช่วยป้าหาถาดป้าจะจัดดอกไม้ไหว้หลวงปู่ถวายตีเอ้ยลูกเดี๋ยวช่วยหาขวดให้ให้แม่หน่อยให้ป้าหน่อยเออให้อาเจกหน่อยนะเจกจะได้น้ำมนต์หลายคนเรียกใช้เราเราใช้ง่ายเด็กอะวิ่งไปร้านกาแฟสมัยก่อนเขาขวดแม่โขงเนี่ยเขาใช้เสร็จแล้วเขาล้างแล้วขายเราไปซื้อมาบาทหนึ่งสองบาทเขาให้ห้าบาท เขาให้ห้าบาท ห้าบาทให้สิบบาทสมัยก่อนแบงค์ห้าบาทมีนะแล้วก็มีแบงค์สิบบาทเชื่อไหมว่า มันเป็นอะไรที่รายได้ที่เรามองว่าพ่อไปให้โรงเรียนวันละห้าบาทเนี่ยแต่เรามาหาเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อตีปลาหน้าใสอ่ะได้ตรงนี้เลยง่ายๆอ่ะห้าบาทสิบบาทวันหนึ่งได้ได้ค่าขนมได้อะไรหลวงปู่ท่านก็เมตตาท่านก็เออรับไว้ตีรับไว้เออไปโรงเรียนแล้วก็มาอ่ะแล้วก็ช่วงปิดเทอมท่านก็ชวนบวช มีเรื่องเยอะมากที่ได้คุยกับหลวงปู่แล้วทุกวันเนี้ยทุกลมหายใจเลยยังคิดต่อภาวนาทุกครั้งเนี่ย ก็บารมีหลวงปู่ได้เอ่อสนใจเรื่องคาถาพอเรื่องคาถาเนี่ย ก็คือตอนนั้น เราดูหนังเราก็ดูแล้วก็ชอบเรื่องขุนช้างขุนแผนถ้าใครยังยุคของผมเนี่ยยุคแปดสิบเนี่ยแหละนะยุคนั้นก็สนใจเรื่องขุนช้างขุนแผนสมชายศรีภูมิเขาเล่นรุ่นเดียวไพโรจน์ใจสิงห์นะเขาไปหมดแล้วนะเขาว่าเล่นพวกนั้นตอนนี้ก็จะมีปาฏิหาริย์ในการสะเดาะกุญแจมีปาฏิหาริย์ที่ได้นำเรื่องโอ้โหเราก็อยากได้อยากได้คาถาก็สนใจในเรื่องคาถาก็ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่คาถานี่มีจริงไหม ท่านว่าจริงท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่า ตี คาถาเนี่ย มีจริงๆสมัยฉันเด็กๆนะตีฉันก็เหมือนแกว่ะ ฉันก็ชอบชอบ ฉันสนใจคาถาตั้งแต่เด็กฉันเคยไปดู หลวงพ่อปาน ขออนุญาตนะท่านกล่าวว่าใช้ชื่อท่านที่เรียกเลยหลวงพ่อปานวัดบางที่ ท่านใช้ชื่อนี้เลยฉันเนี่ยเออหลวงพ่อท่านบอกว่าฉันไปแอบดูตอนที่ในหลวงเสด็จ นะถ้าคำว่าในหลวงเสด็จก็น่าจะเป็นสมัยรัชกาลที่ห้านะ ท่านบอกท่านเป็นเด็กท่านไปแอบ ตรงริมรั้ว ปีนกระไดแอบดูท่านเห็นว่าเขาคาบ เขี้ยวเสือเนี่ยไปคาบเนื้อหมู เต้นหยอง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 คาบเนื้อหมูเห็นจริงๆเลยนะตี หลวงปู่แล้วหลวงปู่ ได้เรียนกับท่านไหมโอ้ไม่ทันว่ะตี ท่านโตมาท่านก็ซีก่อนว่ะ แล้วหลวงปู่ทำได้ไหมครับท่านยิ้มยิ้ม พยักหน้า อันนี้ก็คือสิ่งที่หลวงปู่ไม่เป็นพระที่คุยอวดไม่พูดอวดเก่งคุยว่าอะไร